ค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอแม่แตงโมน้องแหลมทองนะ วันนี้ก็โอ้ยนะมีเด็กชายนะมงคลชัยนะคะ
ไอ้หนุ่มขี้งอน
โอ้ยงอนนะเพราะว่าวันนี้พ่อพจน์ก็ หัดใส่ปลอกขาแล้วก็มัดน้องนะคะ
ฝึกเข้าโรงเรียนฝึกเข้าโรงเรียนแล้ว
มัดน้องก็ฝึกน้องเข้าโรงเรียนนะฝึกน้องเข้าโรงเรียนอยู่ในบ้านก่อนนะคะ แล้วก็มีการงอนเกิดขึ้นนะคะ เอ้ย มันคลึงผุดบนไอตัวไอจิลุมไม่ไอ เป็นยังไงล่ะอ้วนหนูต้องฝึกเข้าโรงเรียนอยู่ในบ้านก่อนครับผม ฮะเวลาหนูเข้าโรงเรียนจริงๆจะได้ง่ายๆนะครับผมอ้วน เอ้ย พอควานของเรา <laughs> ให้น้องเข้าโรงเรียนอยู่บ้านก็โอ้ยสงสารน้องนะคะดูพี่โคกอะไรล่ะพี่โคก ดูอะไรล่ะอ้วน อ้วนอย่าวิ่งนะอ้วนอย่าลืมว่าพ่อเอาหนูเข้าโรงเรียนแล้วนะครับผมอ้วนไอ้ดิ่งเอาเนาะไอ้
เข้าได้ ออกแล้ว
มองล้อว่าไปไอ้ลุมเด้อ
ครับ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 ผม
อะไรพี่โคกอิจฉาน้องอีกแล้วฮะพี่โคก อะไรล่ะอิจฉาน้องโอ้ยหนูขึ้นเสาไม่ได้แล้วทีนี้โอ้ยชมน้ำหน้าเด็กชายมงคลชัย
เดี๋ยวจะมีเวลาปล่อยลูกจะมีเวลาปล่อยอยู่
ขึ้นเสาไม่ได้แล้วฝึกเข้าโรงเรียนก่อนครับอ้วนเดี๋ยวพ่อก็จะปล่อยให้อนุวิ่งเล่นเหมือนเดิมครับผม ให้อนุเข้าโรงเรียนให้เก่งก่อนครับ เพราะว่าอนุก็โตแล้วนะครับผมอนุก็จะต้องเข้าโรงเรียน
จ้า จ้า
นี่นะคะก็พอโพสของเราก็ใช้เชือกก่อนนะคะใช้เชือกก็
ครับ เรื่องอะไร จ้าจ้าจ้า
มัดนะคะมัดน้องก่อนนะคะเผื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นก็อาจจะได้ตัดเชือกออกง่ายๆนะคะคุณแม่จ๋านะก็
จุ๊บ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 
ฝึกน้องเข้าโรงเรียนนะก็
เก่งเก่งเก
เอาเชือ่กนะเอาเชือกมัด
ง
ขาน้องก่อนนะคะถ้ามีเหตุฉุกเฉินมาก็จะได้ตัดเชือกออกง่ายๆนะคะ
เฮ้ยว่าไปเลย
นี่ก็นะคะ จะเข้าโรงเรียนก่อนนะคะก็อยู่ในบ้านนะคะก็จะเข้าโรงเรียนก่อนนะคะ
ต้อง หัดอ่านตัวหนังสือก่อนหนึ่ง
หัดฝึก
สองสาม
หัดอ่านอยู่บ้านก่อนนะคะเวลาเข้าโรงเรียนจริงๆก็อาจจะได้ง่ายขึ้นนะคะ
เก่ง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 
อุ้ ยเก่ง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  เอ๊มีการงอนด้วยนะมีการงอนพ่อขอนด้วยนะก็นะคะจะกะระยะ ให้น้องนะคะกินนมแม่แตงโมได้นะคะก็จะกะระยะเวลานะให้น้องกินนมแม่แตงโมได้นะคะ
เก่ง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 
ช้างทุกๆเชือกก็จะต้องฝึกแบบนี้นะคะจะต้องฝึก เข้าโรงเรียนนะอยู่ที่บ้านก่อนนะคะ
ยก สองขาไม่ได้ลูก
<laughs> อะไรยกสองขาไม่ได้แล้วครับอ้วน
เก่ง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 
หนูเข้าโรงเรียนก่อนครับผม เก่ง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  อ่ะพี่โค้กบอกว่าสงสารน้องนะพี่โค้กบอกว่ามาส่งกำลังใจให้น้องชายก่อนนะพี่โค้กบอกว่าวันนี้พ่อควานก็ ฝึกน้องเข้าโรงเรียนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยใช่ไหมละอ้วนขั้นตอนแรกเลยนะคะก็จะต้องนะคะแบบนี้เลยนะคะขั้นตอนแรกของการนะคะเอาน้องเข้าโรงเรียนอยู่ในบ้านนะคะเอ้ย อนุห้ามสายโยกเหมือนแม่แตงโมนะครับผมหมูอ้วน
พ่อจะทำวันละครั้ง
อนุห้ามเป็นสายโยกเหมือนแม่แตงโมนะครับผม
เดี๋ยวไอ้ยกจะไปก็แก้แนวยก
ฮะ
เดี๋ยวจิ้มให้ต่อรถ
<laughs>
ก็ยก เนาะ
อะไรล่ะพี่โคกแม่พี่โคกมาให้กำลังใจน้องนะคะถึงที่เลยนะคะอะไรแม่โม
มาโม ไม่โมเช็คเช็ค
โอ้ยดู
ลดโซ่ลดโซ่
แม่โมนะแม่โมก็อยากจะปลดนะอยากจะปลดปลดล็อกให้หมูอ้วนนะให้ลูกชายนะแม่แม่จ๋าเอ้ย
เดี๋ยวพ่อจะปลด
เดี๋ยวพ่อก็ปลดให้
พ่อเช็คก่อน
หมูอ้วนครับแม่โม
จำ
ให้หมูอ้วนชินก่อนครับแม่โมจ๋า
กี่โซ่กี่
เก่งแล้วเก่งแล้
จำ
ว อีแม่โม
เก่ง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  เก่งเก่งเก่งจำ ช่วย
เก่งแล้วครับผมเก่งแล้วครับ
จำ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 
ดูแม่โม อะไรล่ะแม่โม <laughs> แม่โมบอกว่าวันนี้ทำไมลูกชายนะคะถึง ไม่วิ่งเล่นนะไม่วิ่งเล่นนะทำไมหมูอ้วนถึงอยู่แถวแถวแบบบริเวณนะคะไม่วิ่งรอบบ้านนะคะ
โดนลำลูก จามจามจามเนี่ยให้สู้กันนะเนี่ย
อนุโตแล้วครับผมอนุจะต้องเข้าโรงเรียนในบ้านก่อนครั
หนูโตแล้วจะเป็นหนุ่มแล้วจะเป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
บ
เป็นหนุ่มแล้วเดี๋ยวจะเข้าโรงเรียนแล้ว
โอ้เก่งเก่งครับผมเก่งมากๆเลยครับผมอ้วน อุ้
ตะเอิมตะแม่เอิม
ย ฮะ
วิ่งกันว่าวิ่งกัน
โอ้ย
อนุงอนโอ้ยเว้ย
พ่อมามัดผมทำไมล่ะพ่อผมอยากวิ่งเล่นครับผมพ่อ
พ่อฝึกก่อนลูกพ่ออยากให้หนู
นี่ ดูอะไรล่ะพี่โคก
ได้รู้โซ่
อะไรล่ะพี่โคกฮะโอ้ดูพี่โคกโอ้พี่โคกสงสารน้องเหรอพี่โคกฮะ
เวลารู้โซ่ไปก็
โอ้ย พี่โคกสงสารน้องพี่โคกก็เข้ามาเล่นกับน้องบ่อยๆเด้อพี่โคกเด้อ ให้น้องมีเพื่อนเด้อพี่โคกเด้อ นี่นะโอ้ย เน่เน่โอ้ยไม่กล้านะไม่ ปกตินะถ้าไม่ปลดล็อกน้องนะคะก็โอ้ยป่านนี้นะวิ่งไล่พี่โคกแล้วใช่ไหมพี่โคก วันนี้พ่อโพสนะคะเข้าโรงเรียนก็โอ้ยอะไรหนูจะเอาออกได้หรือเปล่าล่ะ
ลงไปวางลูก เอ้ยเราโซ่เราโซ่เราโอเคนะ ก็ลิงนั่นนะ
อันไหนอ่ะหนูจะเอาออกได้หรือเปล่าล่ะครับผม ฮะ <laughs> โอ้ย ไหนถ้าอาหนูแก้เชือกออกได้ก็สุดยอดมากๆเลยครับผมอ้วน ไหนครับ
เอามา
<laughs> โอ้ยพอพดพาเข้าโรงเรียนนิ่งเลยนะคะคุณแม่แม่จ๋านิ่งเลยนะคะ
นะอันหนึ่งอะไรไปไอ้พื้นอันนี้หนึ่งเลยเอ้ย
หมูอ้วนบอกว่าผมนิ่งครับพ่อผมอาจ
จะเข้าโรงเรียนแล้ว
จะปลดเชือกออกให้ได้ครับพ่อครับหนูอยากจะวิ่งเล่นครับผม <laughs> อ่อนพ่ออ่อนพ่อ <laughs> พ่อครับเอาออกให้ผมหน่อยครับพ่อ
ไม่ต้องอ้อนลงไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องลงไม่ต้อง
โอ้เข้าโรงเรียนก่อนครับหมูอ้วนเข้าโรงเรียนก่อนครับผม น
อันนี้
ี่
เด็กศูนย์เด็กศูนย์ก่อน เดี๋ยวจะเข้า
เด็กศูนย์
เดี๋ยว
เด็กศูนย์เสร็จก็เข้าอนุบาลนะครับหมูอ้วนอนุบาลเสร็จก็จะเข้าป.1
อนุบาล
นะครับอีกหลายขั้นตอนเลยนะครับหมูอ้วน
ประถม อนุบาลเสร็จจะเข้าประถม
โอ้ยงอ้นงอนงอนงอน
โอ ยงอนงอน โอ้
พี่โคกน้องงอนแล้วครับพี่โคกพี่โคกไปปลอบน้องเร็วๆพี่โค
โอ้ ย โอ้
ก
ยงอนแล้ว
โอ้
โอ้ย
ย
งอนงอน
งอนอะพ่อเลยอะพ่อไม่ต้องมาเล่นกับผมแล้วพ่ออะพ่อจะมัดผมไว้ทำไมล่ะ
งอน งอนงอนงอน อ่ะคิดดื้องอน
ดูพี่โคก
งอนแล้วคิดดื้อว่าแล้วจะดื้ออย่าดื้อ
<laughs>
พอจะให้เข้าโรงเรียน นี่เข้าเด็กเล็กนะนี่โอ้หมอ
เด็กศู
เด็กฝากเด็กฝากเด็กศูนย์
นย์ <laughs>
ต่อไปก็จะเข้าอนุบาล
หุย
อนุบาลเสร็จก็จะเข้าโรงเรียนประถม
อะไรพี่โคกพี่โคกน้องงอนพ่อพดแล้วพี่โคกเห็นไหม เอ๊หมูอ้วนบอกว่าอะพ่ออะหนูงอนแล้วนะครับพ่อ อะผมอยากวิ่งเล่นครับผม
ดีๆนะให้ไป เดี๋ยวใจเย็นก่อนฝึกให้ประมาณ10 นาที20 นาทีต่อวัน โอเค
ดูดูดู
จับมือก่อนโอเคไหม
อ่ะโอเคไหมอ่ะโอ
โอเคไห้มโอเค
ย โอ้ยน่าสงสารเด็กอ้วนจังเลย โอ้ยพี่โคกพี่โคกต้องเฝ้าน้องนะครับผมพี่โคก
พี่โก้ก็มองโอ้
โอ้ย
ย พี่โก้ตรงวัดแล้ว
โอ้ย น่าสงสารเด็กน้อยตาดำๆจังเลย
เด็กน้อย เอาเด็กน้อย โอ้ยสงสารจังเลยโอ้พอไปก่อนแหละ
โอ้ ย
โอ้ยงอนงอนงอน
โอ้ยงอนงอน เอ๊ะรู้สึกว่าอาหนูจะงอนบ่อยเกินไปหรือเปล่าล่ะอ้วนอาหนูเป็นผู้ชายนะครับผม ฮะอาหนูเป็นผู้ชายนะครับ
ก็อนุกำลังโดนใส่ อนุกำลังไปโรงเรียน
<laughs> เสือง
นั่นแน่หนึ่งเลย
เสืองเสืองเงิน
นี่นั่นแน่หนึ่ง
อีปะหลัดโลอันเอาสัตว์ไอเล่วันนั้นเอาตัด แปลอลวก็เอาสัตว์นั่นเองเลยฮะหนูไอก็ให้เมเนาะหลัดโลย
นึ่งมาก่อนเลย นี่ก็ใส่ตรงไหนลุมจอบแม่
แต่อันไม้ตึกตกไม่ไอ หมูอ้วนหมูอ้วนปลดเลยครับปลดหนูปลดได้หรือเปล่าล่ะ ถ้าหนูปลดออกได้นี่
ป๋ามึงจะแซงให้ด้วยป๋า
หนูเก่งมากๆเลยนะครับผม
จะแซงบาดเด้อ
<laughs> อ่ะพี่เหนียวไล่ไก่พี่เหนียว
อากีฝึกปันเจียงยังไงมันก็
ยี่บ่อันนี้ไอ้บอกกับโลไอ้โดนั่นนี่
อะไรนะกี้ เวลากี้กันอะไร
ฮะอันนั้นก็อลัดเป็นก็พรึบ
โอ้ยงอนแล้ว
เอ๊หัดใส่
โอ้
โปกก่อนครับอ้วนอหนูจะได้ชินครับ
ยงอนแล้ว
เพราะว่าอหนูโตแล้วครับผมอหนูจะต้องเข้าโรงเรียนนะครับ
โอ้ยงอน โอ้ยน้ำตาไหลโอ้
<laughs>
ยน้ำตาไหลแล้ว
เฮ้ยงอนอาพ่ออย่ามาเล่นกับผมเด้อพ่อผมไม่เล่นกับอาพ่อแล้วอาพ่อมัดผมไว้
ไปกัน
อาผมอยากวิ่งเล่นครับผม เอ้ย
จำ จำ
เก่งครับเก่ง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 
เก่งเก่งจำ
เอรอบนี้อหนูขึ้นเสาไม่ได้แล้ว โอ้ยเก่งจังเลยครับผม
กี่ จำ
เด็กชายมงคลชัย
นักกี้ก็น่าจำเลยจำ
เก่งจังเลยพี่อาร์มช่วยผมด้วยครับพี่อาร์มมาพ่อมัดผมไว้ครับพี่อาร์ม
จำจำจำก็น่าจำ
นี่มีการนะมาบอกให้พี่อาร์มนะช่วยนะคะแม่แม่จ๋าไหนอ่ะพี่อาร์มพี่อาร์มช่วยผมก่อนเร็วๆพี่อาร์ม
ขึ้นไม่ได้แล้วลูก
<laughs> อีเข้าโรงเรียนก่อนครับหนู เดี๋ยวพ่อก็จะปล่อยอหนูนะครับผม
จำ จำกี่
เอ
เยอะโชเยอะโชจำ
้ย อีเก่ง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 
จำกันนะจำ
พี่อาร์มพี่อาร์มมาปลดออกให้ผมก่อนเร็วๆเลยพี่อาร์มผมอยากจะเล่นกับพี่อาร์มครับ นี
งอน่งอนงอนงอน
เก่งเก่งเก่งครับผมเก่งมากๆเลยครับเด็กชายมงคลชัย
หน้าตาที่งอนอยู่นี่นะงอนเลย
อุ๊ยอุ๊ยดูแม่โมอะไรล่ะแม่โมโอ้ยแม่โมก็สงสารลูกนะคะอีเดี๋ยวมูอ้วนก็ชินแล้วครับแม่โมจ๋า
แม่โมแต่ก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ก่อนก็เป็นอย่างนี้เลยลูก
<laughs>
อ้าวไปดู
ค่ะนะคะแม่พาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์นะคะกดติดตามนะช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองด้วยนะคะ
เก่ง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